สวัสดีครับ
เฮ้ยโหลดไว้โหลด
เราอยู่กับเกม Left 4 Dead นะครับผม
เมื่อ part ก่อนวาวแกล้งกูไอ้สัตว์
หลังจากเมื่อ part ก่อนเรา กดถ่ายมาแล้วนะรอบนึง ซึ่งไอ้ตรงโหลดแม่งไม่ขึ้นนะ ขึ้นแบบนิดเดียว ขึ้นมาแบบ
เดี๋ยวเราจะมีภาพปลากรอบให้ดูนะครับ
ประกอบเลยนะ
ภาพปลากรอบให้ดูนะครับ
อันนี้แมปสุดท้ายครับเนี่ย
คุณซันครับแหลกไหมครับ
แป๊บหนึ่งครับผม ตอนนี้ คงที่อยู่ที่ 30 ครับ
ว้า
ได้ครับใช้ได้
ตบมือฮะ
ใช้ได้ใช้ได้ คงที่อยู่ที่ 30
โอเค เฮ้ย นี่พวกเรามานอนกันตรงนี้เหรอวะเนี่ย
แสดงว่ามีอีกคนไม่นอน ไม่มีแค่3
ไม่ก็เฝ้าเวรอยู่ไงเฝ้าเวรอยู่
ใช่ มีคนหนึ่งเฝ้าเวร อีกคนหนึ่ง3คนนอน โอเค โอ้โห พอเริ่มเดิน
อุ้ยมึงมาจากไหนวะ
เริ่มแหลก นะครับผมกะว่า กะจะไม่ถ่ายเกมแล้วนะ เราดูจากสภาพแล้วไปไม่รอด
เพราะตอนนี้ฮาร์ดไดรฟ์ผมพังเอ้ยไอฮาร์ดไดรฟ์ผมเต็มครับต้องให้คุณซันถ่ายไปนิดหนึ่งครับให้ถ่ายแค่ด่านเดียวแล้วเดี๋ยวด่านให้ผมเป็นคนปิดฉากเองอ๋อ
นะครับ ก็คลิปนี้ขออภัยจริงๆนะ ภาพแม่งไม่สวย ที่อะไรอะแบบ เข้าขั้นแบบนูบอะ ต้องขออภัยด้วย
เพราะว่าตอนนี้คุณซันเขาจะไปสิงอยู่ในช่อง production แล้วนะฮะ
ครับผม คิดทำคลิปอยู่ มันไม่ค่อยอยากจะอัดเกมแล้ว
ใช่ครับ
อัดแล้วไม่ work ต้องให้คุณเก๋าคุณ เอสอัด โอ้ยยังไม่
กูนึกว่าจะพูดในคนเก่าคุณพงษ์ไง
<laughs> คุณพงษ์ไอ้เหี้ยจาก part ก่อนอะไรเนี่ย เปมช่วยดูคลิปนี้ด้วย <laughs> คุณเปมนะ
กูขอโทษเปรมกูขอโทษกูผิดไปแล้ว
คุณ SSo เปรมกรุงเหงาเป็นเพื่อนรักของพวกเรามากนะ
ใช่ครับผมผมรักผมรักเขามากครับคนนี้
ใช่ แต่เขาไม่ค่อยมาอัดเกมกับเราเท่าไหร่นะ ก็
เพราะว่าเขาไม่มีเวลาบ้าง ไม่มีเวลาว่าง
ใช่ แล้ว บวกกับที่ว่า
ธุรกิจที่บ้านเขาเยอะครับ
ใช่ ไอ้เปรมนี่เคยขายของใช่ไหมแล้วไม่ขายแล้วใช่ไหม มันไม่ขายแล้ว
ใช่
แล้วที่มันมาอัดเกมก็เพราะว่า10ล้อมันชอบขับผ่านหน้าบ้านเขานะ
โอ้ยอย่าดึงกูอย่าดึงกูช่วยกูด้วย
เสียงมันดัง อะไรแล้ว อะไรแล้ว ชูดิ้ง ชูดิ้ง
โอ้ โหแม่งมันจะยิงอะไรขนาดนั้นวะ
Let's go let's go ทำไมมึงต้องยิงกูด้วย
อะไร
ทำไมมึงต้องยิงกูด้วย
กูไม่ได้ยิง กูไม่ได้ยิง
ไอสัตว์เนี่ยโอ้โหเนี่ยไม่ได้ยิงนี่เลย
ต่อหน้าต่อตาเหี้ย
นะฮะ คุณผู้ชมช่วยดูนะแม่งไม่ยิงนะนี่อัดคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้ว
อย่าทำพี่ซันของหนู
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
อ้า
ในห้องของเรา
โถ มา อ๋อ yeah
ไหน
ดมยาแป๊บนึง ชื่นใจ
เห็นไหมครับเขาก็ดูดกาวอีกแล้วครับ
ไอสัตว์โป๊ยเซียน ถุย
ดูดกาวอีกแล้วครับ
โป๊ยเซียนเฉยๆโอ้ ไอ้นี่แม่งตัวผอมนิดตัวผอมหน่อยแม่งหาว่าดูดยาเถอะเว้ย
ดูดกาวอีกแล้วครับ
อุ้ยออกไป
คุณซันเขาบอกว่าไอ้ดมกาวมันคือแบบว่ามันไม่เท่พอนะครับต้องดูดกาว
<laughs> นี่กูเคยพูดไว้ใช่ไหม
ใช่
ไอ้เหี้ยกูพูดผิดกูขอโทษ พูดผิด
ตอนนี้ FPS ของคุณเป็นไงบ้างครับ
ก็คงที่อยู่30เหมือนเดิมครับผม
ตุ๊ดว่ะ
เถอะ
ต้องเข้าใจนะครับว่าคุณซันเขาใช้โน้ตบุ๊กเมื่อ10 ปีก่อนนะครับขนาด Windows ยังเป็น Windows 98 อยู่เลยครับ
เข้า8โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ยใครดึงกูอีกแล้วโอ้ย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  โอ้ย โอ้ย
พระเอก
คุ้มกันกูหน่อยกูจะหิว
มาแล้ว
ไอ้ตันพ่อไงแล้ววะ
ได้ เฮ้ยเพื่อนกูขอโทษกูต้องยิงมันก่อน
เนี่ย
นะจ๊ะ
อ้าว
อ้าว what
Shit shit
shit
shit
เฮ้ย ไม่เอาหน้าอย่าล้อเล่นกับกูงี้สิ เฮ้ย
3 คนครับ
โอ้ กูสัญญาเพื่อนกูเจอมันเมื่อไหร่เดี๋ยวกูจะยิงแก้แค้น
3 คนนะครับ
แล้วนี่มึงจะไปเกิดที่ไหนได้วะเนี่ย
ก็เดี๋ยวรอแบบว่าไอเนี่ย
เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะ
เออใช่
ไปเรื่อยๆมันก็จะ
ก็มาเข้า safe house ปุ๊บเดี๋ยวมันก็เกิดเองแหละ
โอเค งั้นกูจะพยายาม เพื่อเพื่อน
เราต้องเล่นกันแบบผู้ใหญ่แล้วเว้ย เล่นซ่อนเล่นยิงแล้วซ่อนเล่นยิงแล้วซ่อนเว้ย
ยิงแล้วซ่อน หวัดดีหวัดดี
คุณสารครับออกมาครับ
เอา ว่าไงครับ
ออกมาครับออกมา
อุ้ย โทษโทษ ขอโทษ เย็ดแม่ คืนชีพแล้วเว้ย
บิวเกิดแล้วบิวเกิดแล้ว
คืนชีพแล้วเว้ยมาแล้ว ได้พวกแล้ว โมโลทอฟไม่เอาอะ
มานี่ดิสัน ไหนนะมานี่ มานี่
ไปนำทางครับผม คงที่อยู่ที่30โอเคใช้ได้ใช้ได้
นั่นเดี๋ยว part ต่อไปกูให้มึงถ่ายอีก
ไม่น่าพูดเลย <laughs> เอ้ยถ้าจะให้ถ่ายก็ถ่ายได้นะ ถ้าเกิดว่า memory เต็มอะไรอย่างเงี้ย ช่วยๆกันได้
นั้นไอ้นั้นเดี๋ยวกูจะให้มึงถ่าย Call of Duty Black Ops 3
เอ้ย อิจฉาคนคมดีเว้ย
ไอ้สันแม่งลำพัง ไอ้ ลำพังไอ้ฮาร์ดไดรฟ์กูแม่งก็ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ เฮ้ยโน้ตบุ๊กกูไม่ใช่ว่าไม่มีการ์ดจอนะไม่มี
อยาก
แต่มันเป็น Intel มั้ง
Intel Inside ไงไอ้สัตว์
ใช่ใช่ ไอ้เหี้ยตอนแรกแม่งก็นึกว่าไม่มีการ์ดจอใช่ไหม ไอ้เหี้ย เอสสองรวมมาแล้ว พูดถึงเรื่อง
เหี้ย
นะ
อะไร
ไปทางไหนต่อครับอ๋อทางนี้
อะไร ไม่รู้ครับ
ผมไม่รู้ว่ากูเห็นบิวกูนึกว่าเป็นมึงไงเพราะปกติมึงใช้ร่างบิวใช่ไหมล่ะ กูเลย
มึงหัดโอ้เฮ้ยถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน
งง หายแล้ว หายแล้วไอ้สัตว์ หายแล้วไอ้สัตว์ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ลุกเพื่อนลุกลุกลุกใจเย็น
ขอบคุณครับ อ้าว
อ้าว
ไอ้
โอ้ยเฮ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 ้ย
อุ๊ย ที่กูหาปืนไม่เจอ ตอนนี้สุขภาพร่างกายผมไม่ค่อยจะแข็งแรง No กูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่
ไป
กูตายแน่นั่นเนี่ยกูว่าแล้ว
ไป
เห็นไหมครับ บอกแล้วผมมันนูบ ผมมันนูบ ไม่ต้องซื้อ มันนูบ
ไอไปสิ่งล่างไอโซอี้ไป
อ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่เคาน์เตอร์ไอ้สัตว์
สิ่งล่างไอโซอี้
เหี้ยกดตัวอีสิงร่างโซอี
ไม่
เฮ้ยเก็บไปกูด้วยขอบใจ
ดูเก็บไว้ให้
เดี๋ยว
ลาก่อน
เย้มา respawn เลย ไอพีนี่ มันคิวเยอะจังวะ
คนเก่งก็เงี้ย
โง่ โง่ แน่ เย่คือชีพ ขอฮิวหน่อยนะครับผม สุขภาพไม่อำนวย รักษาสุขภาพไว้หน่อย โอเค
ก็ตัวมึงผอมแห้งขนาดนั้นไหนเฮีย
เดี๋ยวผมจะพยายามกินให้เยอะๆจะได้อ้วนฟิตปึงอย่างเขามั่ง บอกแล้วไม่ได้ดูดยาเลยหรอก ถูก เรื่องยา
มึงต้องแดกข้าวไว้อย่างน้อย7 จานไว้7 จานต่อมื้อเฮีย
7 จาน เชี่ยแม่ง กระเพาะกูไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
7 จานต่อมื้อ
ทำไมทำได้นี่
ไปไหนต่อวะไปไหนต่อวะ
อ้วนปึง
อ๋อนี่ตรงนี้
นี่ครับผม ซ้ายว่างขวาเคลียร์ เฮ้ยซ้ายไม่ว่างว่ะ
เฮ้ย ปืนประจำตำแหน่ง รับไป
โอ้โล่งโจ้งเลยเว้ยเฮ้ย ได้ใช้ได้
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันดึงกูอีกแล้ว
ไอ้สัสไอ้สัสเอาไงวะ ไอ้ ดูแลต้องยิงขา แม่งจะได้ไม่ต้องเดินมากวน หวังว่ามันคงไม่มีแท้งแถวนี้นะ
โอ้ย
มันยิงไข่วะ
ยังหรอกไอตอนนี้แท้งยังไม่ออกมาหรอกมันออกมาตอนที่พวกเราแบบกำลังจะหนีอะ
อ๋อ มันรักมึงนี่มันชอบมาหามึงคนแรกเลย
แม่ง
ใช่ไหมเออ มึงเป็นตัวล่อชั้นดีเลย แม่งเรียกให้มันออกมา
กูเปลี่ยนตัวแล้วเว้ย
เปลี่ยนตัว น่าจะคิดถึงไอ้บิว
เปลี่ยนตัวแล้วเว้ยกูรอด กระสุนหมดแล้วครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แรงสั่นสะเทือนอย่างงี้ไอ้เสิร์ฟ วิ่ง เอายืนนิ่ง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 
ไอ้เหี้ยไอ้สัส มึงจำกูไม่ได้ดิ
แอะอุ้ย
มึงจำกูไม่ได้ดิไอ้สัส จำกูไม่ได้อะส
แหิมเหี้ยทำเป็นงงไอ้สัส แกแม่งทำเป็นงง เหี้ยแล้วแม่งขว้างหินใส่กูอีก ไอ้เชี่ยทู
คุณรำคาญเสียง
อย่าเพิ่งโทรมา
อะไร
อ๋อ มิสเตอร์ทูโทรมา
ไอ้เหี้ยถูก
เชี่ยทูโทรมา ไปถามเรื่องงาน ไม่ว่าง
โอ้ยเต็มเลยไอ้เหี้ย
เชี่ย แม่งชอบกดเปลี่ยนปืนผิดทุกที
คนนุกก็งี้แหละ
ใช่
โอ้ย สัตว์
ยังไงกระสุน Yeah.
มีปลายบอมด้วย เดี๋ยวปลาเล่นแบบนึงไง
อ้าว มึงปาเล่นเฮ้ยแต่ปาเล่นก็มีประโยชน์นี่หว่า ช่วยล่อมันไง ช่วยล่อมันออกมาได้ โอ้ยเฮียสถานีรถไฟ
หุบปากไปไอ้มิสเตอร์นุ๊บแกมา
จ้า ไม่คุยด้วยแล้วงอน
มึงได้ยินเสียงร้องไห้ไหม
ได้ยินละ แม่งอยู่ไหนวะ มึงร้องไห้มึงอยู่ไหน
อย่านะ
มึงร้องไห้มึงอยู่ไหนวะ
โอ้โหนี่ไงข้างหน้ากูเลยไง
อ๋อนี่ไง
ไปเอ๊ะเอาไปบอมไว้ซันไปบอมไป
เรามีของเล่นให้ครับ
ของสมนาคุณเนี่ย
เรามีของเล่นให้ครับ
<laughs>
เฮ้ยกูเปล่าทำ <laughs> กู มันรู้ได้ไงวะ แน่
เฮียตบครั้งเดียวตายเลย
thank you thank you
เอาไว้
ขอบคุณครับ งำ ฟรอย โว้ว คุณค่าที่คุณคู่
อุ้ย4 ขวดเลย Ammo here.
สองรัวเหมือนเดิม เยี่ยม